นะเว้ยกูเล่นมุมเปิดกูเลยมาตายหนึ่ง
ไป
เอาไม้
กูไปเอามีดนะกูเอามีด
ไป
ไม้เจ็บมากไม้ต้องวิ่งอ่ะ
ลองเอามีดจิ้มหลังไอ้หนู
รู้มึงเอาหลังเลยมึงก็จบหลังก็ได้
นูนูใจเย็นนูออกก่อน
ไอ้กูตายนะ
แทงยาว
ติดสอง
ให้ส่งเลขบัญชีให้เลยปะ
ได้ครับส่งมาเลยครับ
จากเอ็นทาวมาอยู่ที่รังสิตดามตัวเองจากคำติกูเคยอยู่ในบัญชีหนังหมาที่ไม่ต้องการติดถ้ายืมแล้วมึงไม่คืนรอบเดียวกูไม่ไปตามจิกและนี่คือพอในริงไม่ใช่สลันพวกมึงอย่าจำผิดไอ้เหี้ยอย่าชักจูงให้ควายมันตามคล้อยเอาเพชรมาแลกกับเกลือนั่นแหละจุดจบของพวกปัญญาน้อยในวัยเด็กโลกมันสวยทุกอย่างช่างงามช้อยและแม่งก็พลิกอีกด้านตอนกูทำงานด้วยวันละ300กูเตือนตัวเองในใจประจำว่าอย่าไปทักเจ็บมันนักต่อนักคนต้องพักก่อนพักและอย่าไปรักใครมันเสียเวลาอยู่แล้วทุกครั้งที่กูต้องช้ำใจจะแคร์อะไรเขาเยอะทั้งที่เขาไม่เคยแคร์เราเลยด้วยซ้ำไปให้พวกแม่งพูดถ้ามีปากถ้าโปร่งจริงมึงก็อย่าโลกตอนมีดาดดนตรีคือจิตวิญญาณกูเลยไม่ขายให้ปีศาจอีกอย่างกูไม่ใช่อันธพาลแต่ทางที่ดีอย่าเสือกมายุ่งกับกูดีกว่าไม่ใช่แรปเปอร์ที่แบบว่า came from the block พอใน ring I'm on my way to the top กูนอนกอดนางแบบตอนฟังในช็อกไอสัตว์กูไม่ใช่คนเกเร but I can't say what the fuck ชีวิตจะเป็นยังไงหลังต่อจากนี้กูคงไม่รู้และใครจะบายก่อนหมดไฟจะหมดใจกูคงไม่ยื้อในป่าคอนกรีตไม่เจ๋งจริงมึงอยู่ไม่รอดไอ้พงไอ้เพชรที่พวกมึงห้อยกูซื้อได้แต่กูไม่ซื้อกูแค่จะเป็นตัวเองยังเข้าฉากการแสดงไม่ใช่พวกกุยที่ฟอร์มเฟียวแค่สร้างภาพอยากจะแมน สาวมึงก็ยังไม่เสียวผ่านสแกนกูอยากพาเพื่อนไปทางที่ดีไม่ใช่ชีวิตหวาดระแวงพวกมึงจะคิดยังไงถ้าแรปเปอร์แม่งฆ่ากันเหมือนต่างประเทศแค่มองหน้ากลัวส้นตีนก็อยากจะเล่นกูบอกกับน้องกูว่ามันไม่คุ้มถ้าจะแลกมนุษย์คือสัตว์ที่มีปัญญาต่างจากพวกเดรัจฉานสัตว์บางประเภทมา fuck up on the ring on the mic Show me ซีซั่น2กูก็ไปเฮียพี่ฮอตให้สร้อยกูเหมือนให้ใจแต่กูสงสัยที่ไซนี่เดย์เขาถามกูว่าเข้ารอบมาได้ไงมันน่าตลกพวกมึงคิดว่าไงกันหมายังห่างกระดกสัตว์พูดมันยังตั้งใจฟังและกูไม่แคร์ทั้งหมดใช่กูไม่สนว่าใครดังมึงอย่ามาสนเพราะไม่มีบทจำใส่กะโหลกให้มึงเข้าใจยังไอ้เหี้ยเสียความรู้สึกที่กูไปเด้งช่วยต่อหน้าก็ไหว้สวยพอลับหลังก็พากันเล่นกล้วยขอโทษทีถ้าเรื่องแรปกูอาจจะเคร่ง2022กูมาเข้มๆไม่มีเวลาให้ลงไปเล่นด้วยทำเพียวแรป10 กว่าล้านวิวกูดีใจสัตว์และก็แน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครด่ากูว่ากูโง่แล้วแต่ยังมีแม่งที่ควายกว่าส่วนพวกที่บอกกูเหี้ยชิบหายมันพวกมึงดีกันตายห่าอะไรสัตว์